สวัสดีครับผมนายกิตเจริญม.3/11 เลขที่ 1
แล้วผมนายธัญ สุจราม.3เลขที่ 5ครับ
สำหรับผมนายมุ้ยทองจันทร์เลขที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะนางสาวกวินทราดอนน้ำเลขที่ 16 ค่ะ สวัสดีค่ะหนูนางสาว 20 ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเด็กหญิงพัฒนา สุวรรณทองเลขที่ 28 ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูนางสาววรินทร์ไฟเข็มเลขที่ 32 ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะพาไปทัวร์สงขลานะครับผมไปเลย
ฟึบ
เออครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ไหนครับคุณทัน
ดูเอาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยมาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ประวัติอะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีครับ ซึ่งเป็นวันตรุษจีน คนก็จะเยอะเป็นพิเศษเรามาดูด้านในกันเลยครับ เราจะให้ดูอินเสิร์ตตะกี้นะครับที่เรามาถ่ายก็จะมีการเชิดสิงโตหรือว่าการจุดประทัดนะครับแต่ผมจะมาเล่าประวัติที่นี่โดยคร่าวๆกันเลยนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เป็นศาลที่ตั้งอยู่ในถนนนางงามนะครับ ใน สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สมัยพญา พญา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 พะเยาพะเยาพญา
พญา
พญาวิเชียรศรีดี ภายในนะครับมีศาลไม้หลักเมืองชัยพฤกษ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ให้ฝังในปีพ.ศ. 2385 นะครับ ซึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ หนึ่งเลยครับเราต้องมาเช็คอิน ที่ถ่ายรูปที่สวยๆนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะสามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับเป็นการที่เรานะครับมาไหว้ศาลแล้วก็อยากจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆมาลง โซเชียลกันครับ
ครับผม
อย่างที่สองนะครับ ก็คือการเดินเที่ยวถนนนางงามชมเมืองเก่า
เดินไปไหน
ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับ เราเวลาเราเดินเนี่ยครับเราก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะมีอาคารไม้เรียงที่เก่าแก่นะครับ
อันนั้นปูน
บางที่ครับบางที่ซึ่งอาจจะเป็นการแบบ ทำให้เรานึกถึงย้อนวันๆหรือว่าอาจจะพาแบบคุณย่าคุณแม่คุณปู่คุณยายมา
นี่ดูครับ นี่
เดินชมก็ได้ครับนี่ก็คือไส้กรอกยักษ์เอ้ยไม่ใช่ครับคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
มันคือธูปยักษ์นะครับ
ใช่เหรอ
ซึ่งใช่ครับมันคือธูปครับ
ครับผม ก็อันนี้เขากำลังขอพร
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรามาแล้วเพื่อ อะไรครับ
ขอพรครับ
การขอพรนะครับ ซึ่งการขอพรนะครับ เราก็จะขอพรในการไหว้ตามวันเกิดหรือว่าตามราศีของเรานั่นเองครับ
ครับผมก็ใครที่อยากมาบนก็สามารถมาบนได้ครับได้ยินว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ใช่ครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการชิมของอร่อยด้านหน้าครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมให้ดูนะครับ
เริ่ม
โอ้โหเดี๋ยวไม่กี่ใบมีตังค์นะเดี๋ยวซื้อ
มีครับมี
พอนะครับ
มีครับ
มี100
มี100เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
ไปชนะ456ครับเบอร์456
อะไรนะ
เบอร์456ชนะ
เสียหก มีเสียหกไหมครับเสียหก
มี654มี654
นะครับหลังจากที่เราขอพรเสร็จแล้วครับเราก็
เป็นสกุต
ถูกแน่นอนครับเราจะมาเป็น หรือเปล่านะ
ใช่นะครับแล้วก็ตากล้องเราก็น่าจะโดนรถชนก่อนนะครับหลบก่อน
นี่ก็จะมีขนมสควิดเกมนะครับซึ่ง ขนมสควิดเกมเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ3ถุงร้อยถุงนึงอ๋อ3ถุงร้อยถุงนึงเท่าไหร่ครับ35ใช่ไหมครับคุณทันครับมีเงินไหมครับ
มีครับ
ขอนะครับ
อุ้ยอะไรตก
สแกนจ่ายให้ผมหน่อยครับ
นี่ป้านิดจ้ะ
ไม่
อ๋อชื่อป้านิดนะครับ นี่ก็เป็นร้านที่อยู่ในเมืองเก่านะครับเป็นร้าน
ขายมานานแล้วขายมาตั้งแต่เล็กๆขายตั้งแต่เล็กๆเลย
ขายมากี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอครับ
นี่อายุ60แล้ว
ขายตั้งแต่
โอ้โห
ขายนี่ชิ้นเดียวเขาขายมาเรื่อยๆทำงานมาเรื่อยๆจนกว่ามีร้านแบบนี้มาขายนะครับซึ่งถือว่าหายากนะครับในสงขลาตอนนี้ซึ่งขาดอีก5 บาทครับคุณมีไหม5 บาท
ขายจนลูกป้าเรียนจบหมดแล้วทำงานหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้เก่งนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรูก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวในรูนะครับ
ไม่รู้ครับ
ซึ่งร้านนี้ก็ตั้งอยู่ในถนนนางงามมามากกว่ากี่ปีครับ
50 ปีนะครับ
600 เอ้ยไม่ใช่ครับ60 ปีนะครับ
บอก50
ครับ
นะครับ50 ปี
นะครับ ครับ เนี่ยครับ
แล้วก็นี่จะเป็น
ภายในร้านครับก็จะตกแต่งไปด้วยการเป็นสังกะสีครับแล้วก็ จะตกแต่งแนววินเทจนะครับ ซึ่งเราอาจจะพูดได้ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าคนในร้านก็เป็นคนจำนวนมากแล้วก็ไม่อยากจะไป รบกวนเขานะครับแล้วก็มาดูเมนูอาหารเลยครับ นี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับซึ่งเป็นเมนูเด็ดของทางร้านนี้ นี่เราก็จะสังเกตได้ครับว่า
เราจะโดนรถชนนะครับตอนนี้
ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วว่า street art ที่พวกเรานะไปถ่ายรูปกันหรือว่านักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเนี่ยเกิดมาด้วยการวาดของใครนะครับ นั่นครับ ดูครับ
นี่อ๋อนี่ครับ เราเจอ
นี่ก็คือคุณลุงครับ ที่มาวาด street art ตรงนี้ครับ ผมขอถามสักคำถามได้ไหมครับลุง วาดรูป street art มาแบบนี้ครับกี่ปีแล้วครับ
ถ้ามัน
จากเราไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะครับคอแห้งงั้นเดี๋ยวพวกเรามาดื่มน้ำกันที่นี่เลยครับ สงขลาสเตชันนะครับ โดยสงขลาสเตชันนะครับ ประวัติคร่าวๆเนี่ยมันก็คือเหมือนสถานีความสุขสถานีสร้างสรรค์นะครับ โดยในอดีตนะครับตึกนี้ก็ได้สร้างมามีอายุนานมากกว่า100 ปีนะครับแต่ว่าเขาก็ได้ทำการปรับปรุงมากกว่า7 เดือนนะครับ โดยเขาจะมี2ชั้นชั้นแรกนะครับจะเป็นชั้นร้านอาหารครับ ร้านอาหารก็จะสร้างในบรรยากาศชิลๆนะครับเหมาะกับการทำงานหรือพักผ่อน
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่สงขลาสเตชันชั้น 2 ค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะมี 1. ตั้งอยู่ในตึกเก่าที่มีอายุเกือบ 100 ปี บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศสไตล์ชิลๆค่ะ 2 ชั้นแยกเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็ข้างบนจะเป็นงานศิลปะเป็นภาพวาดต่างๆเลยค่ะ แนวคิดสีสันให้ย่านเมืองเก่า สถานที่ที่มอบความรู้สึกให้อยู่เหมือนบ้านค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหน
หับโพหินหรือว่าโรงสีแดงนะครับผมโดยนะครับประวัติย่อๆของโรงสีแดงนะครับ หรือว่าหับโพหินนะครับ โรงสีแดงนะครับหรือว่าหับโพหินนะครับสร้างขึ้นในปี 2457 นะครับ
เดี๋ยวเดินไปใกล้กันนะมา
โดยรองอำมาตย์ตรีขุนราชกิจการีนะครับผม จุดประสงค์เนี่ยคือการสีข้าวและจำหน่าย ให้กับชุมชนรวมถึงส่งออกนะครับ ผมไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ต่อมานะครับ ผมในปีพุทธศักราช 2490 นะครับผม เปลี่ยนกิจการเป็นโรงน้ำแข็งและโกดังยางพาราก่อนจะกลายเป็นท่าเทียบเรือประมงเล็ก ปัจจุบันโรงสีแดงนะครับ ได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี และได้รับ รางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นในพุทธศักราช 2554 นะครับผม
เวลาเรือล่องนี่ครับ เคยเจอแบบสัตว์น้ำอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ เอามาไม่
สำหรับเรามันไม่แปลก สำหรับพวกลูกอาจจะแปลก
เช่นอะไรบ้างครับ
ไม่ ไม่โอ้ สัมภาษณ์ว่า
เสียงแปลกๆเลย
ก็ยื่นมือเอาดีไง เป็นเรือใดจับหมึก โดยเฉพาะ เพราะว่า ก็ หน้านี้มันน่าขึ้นแต่ก็เลยได้จอดหลายวันหน่อย
แล้วก็หมึกที่พวกท่านกำลังกินนะครับ อาจจะเป็นการจับของ ลุงคนนี้ก็ได้นะครับ ในอนาคต
อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ
ใช่
เจ้าของโรงสี
เพื่อนผมเองครับ ชื่อว่า นายซิงโกล่ามูฮัมหมัดฟัตมีหลังลีนะครับ <laughs> เขาก็ได้สร้างเมืองสงขลามาแล้วก็ไม่ใช่
โรงสีแดงนะครับ หรือว่าหับโพหินเนี่ยก็จะมีประติมากรรมนะครับ ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต และก็ประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาครับ เช่นเครื่องจักรผ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคนกำลัง ถือ ข้าวสารนะครับ มา เป็นสีข้าวนะครับ ที่โรงสีแดงสมัยก่อนนะครับ อันนี้น่าเป็นทวดของทวดผมนะครับ ชื่อว่า นายแจ็คสุวินนะครับ
ตุ้ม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 
ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ร้าน
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไอติมโอ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ ถือว่าเป็นร้านแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองเก่าสงขลานะครับเพราะว่าเป็นร้านที่ถือว่าดังเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ตอนนี้เราจะมากิน ไอติมโอ่งนะครับ เพราะว่าร้านอื่นประวัติไม่มี
คือพูดถึงว่าเมืองเก่ายังไงก็ต้องนึกถึงไอติมโอ่งใช่ไหมครับท่าน
ไม่ใช่
อ๋อ นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านในของร้านครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะตกแต่งเป็นแนวแบบ แนว
วินเทจนะครับวินเทจความ
วินเทจนะครับเป็นแบบ สมัยก่อนนะครับ
ไม่ธรรมดา
ซึ่งเมนูที่เราจะมาสั่งวันนี้ครับคือเมนูแนะนำของทางร้านครับ
เก้าอี้มาเอามานะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ร้านไอติมโอ่งนะครับ โดยร้านไอติมโอ่งนะครับ ก่อตั้งโดยพี่เอกหรือเสวตธีระธรรมวงศ์นะครับ เป็นคนที่เกิดและโตมาบนถนนนางงาม สมัยเด็กๆเนี่ยจะมีอาแปะคนหนึ่งครับ เข็นรถไอติมคันเก่าๆนะครับ เข้ามาถนนจะชื่อว่า โก โกอะไรวะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านไอติมโอ่งค่ะ ร้านไอติมโอ่งเป็นร้านไอศกรีมชื่อดังในจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งมีเอกลักษณ์ในการทำไอศกรีมในโอ่งดิน โดยจะใช้วัตถุดิบสดใหม่จากท้องถิ่นและมีรสชาติหลากหลาย ที่เขาจะทำมาจากมะพร้าวทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ ค่ะ การเสิร์ฟไอศกรีมในโอ่งทำให้ได้รับความเย็นความสดชื่นที่แตกต่างจากร้านอื่น ร้านที่ได้รับความนิยมจากทั้งคนและพื้นที่และนักท่องเที่ยว ที่มาชิมความอร่อยและความแปลกใหม่ของไอศกรีมค่ะ
แจ็คสวินนะครับ
นี่นะคะเราอยู่กับส่วนหนึ่งของ street art ในเมืองเก่าสงขลาค่ะ ในภาพก็จะเป็นลุงนั่งกินน้ำชากันนะคะ เรียกว่าสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุเกสค่ะ ได้รับอิทธิพลมาจาก จีนและโปรตุเกสสร้างขึ้นในสมัยท่าเรือสำคัญทางการค้าของสงขลาค่ะ
และจุดเด่นของภาพนะคะก็จะมีภาพผนังนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำค่ะ แล้วก็มีผู้ชายนะคะ นั่งกันอยู่สามคนคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ สังเกตดูนะคะว่าผนังก็จะมีความเป็นรอยแตกร้าวค่ะ เพื่อให้เห็นความสมจริงของภาพนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เจอ คนมากหน้าหลายตาเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็เป็น ผู้ประสบภัยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ผิดก็เป็น นักท่องเที่ยวค่ะ โดย รูปปั้นนางเงือกก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองสงขลาเลยค่ะ เพราะว่ามี นักท่องเที่ยว มาเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ที่รูปปั้นนางเงือกทองสงขลานะคะ รูปปั้นนางเงือกทองสงขลาตั้งอยู่ที่โขดหินที่แหลมสมิหลานะคะ รูปปั้นนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2509 และเริ่มเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2509 โดยมีแนวคิดจากนายชาญกาญจนานาคพันธ์ปลัดอำเภอจังหวัดสงขลา จะเห็นได้ว่ารูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นบอลรมดำ ถูกออกแบบและสร้างโดยอาจารย์จิตรบัวบุตร โดยใช้งบประมาณ 60,000 บาท จากเทศบาลนครสงขลา และรูปปั้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของแหลมสมิหลาและจังหวัดสงขลาค่ะ